สวัสดีครับพบกับไมค์ครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่มาเล่น ให้ดูเฉยๆอ้าว อ๋อ ลืมไป นี่ผมก็จะมาสอนวิธีการไหนสร้างบ้านในภูเขาครับ บ้านแบบสวยๆเลยอะในภูเขาอะ3ชั้น4ชั้นเลยแต่เราต้องหาภูเขาที่มันลึกๆใหญ่ๆสูงๆหน่อย ตรงนี้ เดี๋ยวพื้นที่ คุณจะเอาประตูกี่ประตูก็ได้นะครับแต่ว่า ทรายนี่แล้วกัน แบบนี้ก็ได้ ก็ไปเลย ทำการตัดคลิปเลยนะเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่ามันคงจะเล็กไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ทีบึ้มนะครับ บึ้มหลายช่องมากก็บึ้มหลายภูเขามากเลย ภูเขานี้กลับมาภูเขาเดิม ก็ไม่มีอะไรครับ ทำทางเข้าเล็กๆก็พอนะครับทำให้เราก็ได้ ไอ้เหี้ยเน็ตล่ม